สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกคนครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ด กุ้ง ดองซีอิ้วครับพี่น้อง อันดับแรกครับพี่น้องขัวงาก่อนอันนี้คืองาครับผมขัวงา ขัวงาไว้จะดอง ดองกุ้งครับกุ้งดองซีอิ้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกุ้งนะพี่น้อง กุ้งที่เราเตรียมไว้สิดองครับผมเตรียมไว้จะดองซีอิ้วครับพี่น้อง กุ้งสดสดดองซีอิ้วพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นงาครับเป็นงาที่เราขัวแล้วพี่น้องขัวแล้วของหันนี่ งา ขัวงาใส่ อันนี้ก็เป็นน้ำดองเด้อพี่น้องน้ำดอง
ใส่ขิงลงไปให้มันหอม
เอ่อ ที่มีซีอิ๊วขาวครับพี่น้องซอสปรุงรส ใส่ขิงเข้าไปมันหอมน้ำกระเทียมดองครับพี่น้อง เป็นสูตรสาววีโดยเฉพาะครับพี่น้อง
โอ้
ครับหลังจากนั้นก็เอากุ้งลงมาน้ำ เอากุ้งลงมาใส่กล่องไว้ครับพี่น้อง เอากุ้งลงมาใส่กล่องไว้ สูตรนี้ง่ายๆครับพี่น้องสูตรสาววีครับพี่น้อง กุ้งดองซีอิ๊วครับพี่น้อง
เดี๋ยวทำความสะอาดอย่างดี
กุ้ง กุ้งนี่ล้างอย่างดีครับพี่น้องล้างทำความสะอาดล้างใส่โซดาอย่างดี เส้นดำที่น้ำหลังมันก็ออกเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
เราสิบ่ผ่า
อันนี้บ่ได้ผ่าหลังนะครับพี่น้องกุ้งดองซีอิ๊วนี่ แค่เอาหัวออกครับพี่น้อง ครับผมหลังจากเอากุ้งใส่กล่องแล้วก็เทน้ำที่เราเตรียมไว้ครับน้ำซีอิ๊ว เทลงไปเลยครับพี่น้องเทลง
ให้มันท่วมกุ้ง
เทลงให้มันท่วมกุ้งเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิ เอาพริกขี้หนูหั่นครับพี่น้อง
พริกชี้ฟ้า
พริกขี้หนูพริกพริกชี้ฟ้าพี่น้องแล้วก็กระเทียมพี่น้องเทลงไปทีนี้ นี่ครับผมกุ้งดองซีอิ๊วสูตรสาววีพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิปิดกล่อง เอาไปแช่เย็นไว้ครับพี่น้องประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมงครับพี่น้องจึงสามารถกินได้ แล้วก็เอางาครับพี่น้องงาโรยหน้าลงไปพี่น้องเทลงไปเลยพี่น้องงาที่เราคั่วมาหั่นนี่ เราก็สิดองไว้ประมาณสักสามสี่ชั่วโมงครับพี่น้องถึงสิกินได้เด้อพี่น้อง กุ้งดองซีอิ๊วสูตรสาววีครับพี่น้อง มื้อนี้มาแซ่บๆกันครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนกับผม ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ พ้อกันกับช่องทุ่งกุลาพาแดกครับพี่น้อง พ้อกันกับบ่าวปิกลิ้นรั่วคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินกุ้งดองซีอิ้ว เอ่อ เอ่อนี่ดองไว้ห้าชั่วโมงครับพี่น้องดองไว้ห้าชั่วโมง ฝีมือสาววีครับพี่น้อง ดองไว้ห้าชั่วโมงแล้วบัดนี้ สิมากินเบิ่งพี่น้องเป็นไดแซ่บบ่แซ่บ มาพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากินเลยฝีมือสาววีสิเป็นจังได มาพี่น้องมาลองซิมเบิ่งก่อนบัดนี้ กุ้งดองซีอิ๊วครับพี่น้อง จิ้มซีฟู้ดได้พี่น้องวันนี้ อืม เอาพี่น้องคือแซ่บ เนื้อกุ้งมันสิเด้งพี่น้องมันสิเด้ง มันสิแน่นมันสิเด้งแล้วก็หอมกลิ่นซีอิ้ว หอมกลิ่นขิงพี่น้อง บ่มีคาวเลยพี่น้อง กินแล้วพี่น้องลืมบอกผักไปเนี่ย ผักแก้ม มีต้นหอมผักซี่พี่น้องผักกาดกรอบพี่น้อง มีสำนีแหละพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ กุ้งโลนึงพี่น้องสาววีมันดองดองไว้โลนึง อู้ แซ่บพี่น้องแซ่บคือคือคือ หอมซีอิ้วหอมขิงพี่น้อง บ่มีกลิ่นคาว อืม เนื้อกุ้งนี่สิเด้งได้พี่น้อง หวานเนื้อเด้งเนื้อแน่น หอมซีอิ๊ว หอมขิง สุดยอดได้พี่น้อง กุ้งดองสูตรสาวีพี่น้องแซ่บไปเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดกับสูตรสาวีพี่น้องแซ่บ ฝากพี่ฝากน้องนำด้วยครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกันแล้วครับอย่าลืม กดติดตามพี่น้องกดติดตามกดติดตามกด subscribe อ่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ๊อบปิ๊กจะจิบให้พี่น้องเบิ่งต่อพี่น้อง มามามาพี่น้อง กุ้งดองน้ำปลาเฮ้ย กุ้งดองซีอิ๊วสูตรสาวีพี่น้อง เนื้อนุ่มเด้งแน่น บ่มีกลิ่นคาว หอม หอมขิงพี่น้อง หอมขิงหอมซีอิ๊ว บ่ต้องจิ้มซีฟู้ดก็ได้เลยพี่น้อง อืม โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องสาววีนี่ เฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้อง เนื้อมัน นุ่ม เด้งพี่น้อง มันเข้า ไม่ได้มันดองซีอิ๊วของเรามันจะหอมซีอิ๊ว หอมขิงว่ามันใส่ลงไป ไม่ต้องจิ้มซีฟู้ดกับแซ่บ เพราะว่าเครื่องดองที่มันดองลงไปมันเข้าเนื้อเข้าหนังกุ้งแล้วแซ่บ ไม่คาวหวานเด้ง อืม อืมพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก รสชาตินี่กลมกล่อมเลยพี่น้อง เนื้อกุ้งเนี่ยหวานขนาดพี่น้อง ทั้งหวานทั้งเด้ง กุ้งโลนึงพี่น้อง เอาหัวออก แล้วบริพาหลังมัน เส้นดำกลางมันก็ออกเบิดแล้วพี่น้อง แล้วมาดองดองที่อยู่ให้ สูตรสาววีแซ่บอีหลี โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ มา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  โอ้ กุ้งดองซีอิ้ว เกิดมาก็เคยกินเลยพี่น้องเอ้ยกุ้งดองซีอิ้ว เทื่อแรกในชีวิตสูตรสาววี กินง่ายกว่ากุ้งแช่น้ำปลาอยู่พี่น้อง น้ำจิ้มเพิ่นนี่จวดจ้าดเลยพี่น้องจิ้มซีฟู้ด สาวอีเมียนี่จวดจ้าด โอ้พี่น้อง เบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือตัวเดียว แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ตัวสุดท้ายพี่น้อง เม็ดไปโอ้เหลือตัวนึง เหลือสองตัว ตัวสุดท้ายได้พี่น้องเด้อ ตัวสุดท้าย ฝากพี่ฝากน้องทุกคนเลยพี่น้อง เขาเบิ่งก็อย่าลืม กดติดตามพี่น้องกดติดตาม subscribe ให้พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เบาปิ๊กเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก เบาปิ๊กก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาบัดนี้มาตัวสุดท้ายฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคน กุ้งดองซีอิ้วสูตรสาววี น้ำจิ้มซีฟู้ดก็สูตรสาววีโอ้แซ่บพี่น้องแซ่บหลายแซ่บแห้ง ตวดจ้าตัวอย่าง เกิดมากตั้งเคยได้กินกุ้งดองซีอิ้วเทื่อแรกในชีวิตเด้อพี่น้อง สาววีไปให้กินนี่แซ่บ มาพี่น้องมาประเทศมา ตัวสุดท้ายฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ อืม รสมันเป็นไงเกี่ยงตับ แซ่บอร่อย โอ้พี่น้องแซ่บขนาด กุ้งดองซีอิ๊วสูตรสาววี แซ่บ ตวดจาดไอ้นี่พี่น้องกุ้งเด้งกุ้งเนื้อติดเนื้อเนื้อติดเด้งพี่น้อง เนื้อเด้ง เด้งก็เนื้อแบบกุ้งสดๆที่เขาบริเฮ็ดหยังเนี่ย เขาเอามาดองสีเนื้อมันติดเด้งสีหวาน แซ่บ เบิดแล้วพี่น้องไปนี่ สุดท้ายก็ เบาปีกก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้ออย่าลืมนะครับ เขาเบิ่งกับกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องกดติดตาม subscribe ให้เบาปิกนำนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้เบาปิกเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งตัว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าจังพบกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ